ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย กราบนมัสการ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสุรินทโร และ กราบเรียนอาจารย์ยศาครูพี่เลี้ยง แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษารุ่น52 ที่เคารพรักทุกท่านนะคะค่ะดิฉันวนัสสุดาฟังเพราะนะคะไม่ใช่มูลพึ่งนะคะ ค่ะ ดิฉัน เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ในตำแหน่งของพัฒนาการอำเภอ ของอำเภอเสริมงามนะคะค่ะด้วยเหตุที่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าเป็นพิษภัยของ การฉีดวัคซีนของไข้หวัดใหญ่กับ ของโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแล้วก็วิเคราะห์สาเหตุไม่ได้เหมือนกันทำให้มีอาการเหมือนเส้นเลือดฝอยในสมองตีบตันค่ะก็เลยลาออกจากงานมาเพื่ออยู่บ้านเพื่อรักษาตัวนะคะแต่ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่าการทรงตัวไม่สม่ำเสมอเวลาเดินพื้นเดินอะไรอย่างเงี้ยกลัวสะดุดอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ทำผลให้ตัวเองนี้ต้อง early มานะคะยังไม่เกษียณนะคะ แถมยังไม่พอยังดึงคนที่บ้านออกมาดูแลที่บ้านด้วยค่ะ <laughs> ตัวเขาเองเขาก็สุขภาพ ไม่ค่อยดีแต่ก็เขาทำงานกำลังสนุกอยู่ทีเดียวมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมตามี เสิร์ฟกาแฟที่ทำงานกลับมาที่บ้านกลับมาเสิร์ฟกาแฟให้เราอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ ที่ได้มาเรียนตรงนี้นะคะก็ ตัวเองเนี่ยสนใจมานานแล้วแล้วก็มาดูเราอยู่บ้านก็เหมือนเราน่าจะมีประโยชน์ต่อสังคมประโยชน์ต่ออะไรได้มากอยู่ก็เลยให้หาโอกาสว่าเราจะต้องทำอะไรนะคะก็มีคนแนะนำให้มาเรียนสมาธิตรงนี้นะคะแต่ว่าพอเพิ่นเปิดเรียนจริงๆนี้เราไม่ทราบข่าวมีพี่อุฐานิดาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่น52นะคะโทรศัพท์ไปประสานบอกว่านี่นะเขาเปิดเรียนสมาธิแล้วนะเธอมาเรียนกับฉันไหมก็ว่าโอเคมาเรียนนะคะแล้วก็ เห็นแฟนเขาก็จะต้องมาดูแลเราอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะก็ชวนเขามาเรียนด้วยนะคะไม่ได้บังคับขู่เข็นนะคะแค่เชิญค่ะ ค่ะ พอมาเรียนเข้าจริงๆนะคะก็ หลักสูตรนานเนาะตั้ง6 เดือนเราจะเรียนไหวไหมเนี่ยนะแล้วก็คุยกับคุณสามีเราต้องเรียนให้จบนะ เราเป็นถึงศิษย์เราน้อมตัวเป็นมาเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์แล้วแล้วก็มี พี่เลี้ยงแล้วก็อาจารย์ยศาสตร์ที่น่ารักแล้วก็ดูแลเราอย่างดีถึงเวลามาก็มีได้กินได้คุยกับเพื่อนได้สนุกสนานอะไรอย่างนี้นะคะค่ะแล้วก็ได้ปฏิบัติตัวทำให้ตัวเองเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นค่ะแล้วก็เวลาเดินอะไรก็ดีขึ้นนะคะค่ะมีจิตใจที่ ดีหลับสบายกลางคืนนี้ก็หลับสบายค่ะ ตอนนี้นี่ก็คือใกล้จะเรียนจบแล้วก็ได้เชิญเพื่อนสนิท แล้วก็คนข้างบ้านน้องสาว3ท่านนะคะให้มาสมัครเรียนตรงนี้นะคะก็ตอนนี้ก็สมัครแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมาเรียนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องอาศัย พวกเราพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็ อาจารย์ช่วยดึงให้เขามารายงานช่วยเขามารายงานตัวแล้วช่วยดึงดูดให้เขาอยู่ต่อนะคะค่ะเพราะว่าในตัวของตัวเองเนี่ย พอเรียนไปก็รู้สึก ชอบและสนุกกับการบรรยายของพระอาจารย์ชอบวิธีการชอบหลักการชอบการสอนนะคะ ทำให้เราอยากติดตามวันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เพื่อนนักศึกษาเราทุกคนก็มีความ เอื้ออาทรต่อกันนะคะมีความสามัคคีกันค่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันไหนท่านไม่ได้มาเรียนรู้สึกคิดถึงรู้สึกว่าหายอะไรไปสักอย่างนะอยากมาอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ อาจารย์ยศาครูพี่เลี้ยงแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนักศึกษารุ่น52ทุกท่านนะคะที่มีความเมตตาเอื้ออาทรต่อกันนะคะก็คิดว่าพอจบหลักสูตรนี้แล้วเราจะคิดถึงเพื่อนยังชวนกันบอกว่าเรามาสภากาแฟกันนะหรือไม่อาจจะมา เป็นครูพี่เลี้ยงอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอเสียงสาธุด้วยค่ะให้คุณวนัสสุดานะคะโอ้เนี่ย